สวัสดีครับ พี่หนุ่มครับผม ทริปนี้ พี่หนุ่มขับรถบ้าน จะไปเที่ยวที่ เกาะลอยนะ ตัวนี้เห็นว่ามี จุดจอดนอนนะครับสำหรับรถบ้านนะหรือ หรือมอเตอร์โฮมหรือ camping car อะไรประมาณนี้ก็สามารถไปจอดนอนที่ ที่แถวแถวเกาะลอยได้นะครับ ตัวนี้ก็ว่าจะลองไปดูตอนนี้รับ เด็กๆแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปที่จังหวัดชลบุรีนะครับอำเภอศรีราชานะครับ ตามไปกันครับ อ่ะ เรารับเด็กๆขึ้นรถเสร็จหมดแล้วนะตอนนี้ก็ตอนนี้อยู่บนทางด่วนแล้วนะครับ ซึ่งกำลังจะไป ที่ไหน ชลบุรีนะครับชลบุรีศรีราชาอ่าเกาะลอยนั่นเองจะไป
ศรีราชา
ไปกางเต็นท์กันนะก็คือ ไม่ใช่กางเต็นท์สิ ไปจอดนอนนะเป็นจุดจอดนอน ที่เกาะลอยนะว่าจะไป ดูพระพระอาทิตย์ตกดินแต่ไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่าเพราะว่า เด็กๆเลิกเลิก เลิกเรียนช้านะครับวันนี้ อ่ะก็ใช้ตอนนี้ก็ใช้เวลาอีกประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็ ไปถึงจุดหมายปลายทางก็ประมาณสัก หกโมงครึ่งโดยประมาณนะถ้าถ้าโชคดีเราก็จะเห็นวิวสวยๆนะครับ ไปกันครับ
อย่าเดินไปเดินมาเพราะว่ามันเปียกหนักมาก
กินข้าวอร่อยไหมคะลูก
อันน่ะ
เอ้ย
มันกลายเป็น
นั่งกินข้าวแบบนี้นะครับสำหรับรถบ้านนะ รถบ้านสำหรับลูกสามคนนะครับ
ถ้ารถวิ่ง แต่ว่าถ้ารถวิ่งก็นั่งกินแบบนี้แหละถ้ารถวิ่ง
ใช่ถ้ารถวิ่งจะนั่งบินแบบนี้ แต่ถ้ารถจอดแล้วก็ กางโต๊ะใช่ไหมนั่งกินบนโซฟาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
นี่ไง โอ้ โหเรนเซียกินไก่ชิ้นใหญ่มาก
ไม่มันไม่ไม่
เอามาเอามา
ไม่จับไม่จับไม่ไม่
น้องเฟียสก็กินไก่แล้วลูก
ไม่จับ
พี่ซินกินผัดผักเก่งมากๆเลย โอเค
แม่ลงไป
ตอนนี้ถึงแยกอ่างศิลาแล้วครับผม ก็เหลืออีกสิบแปดกิโลใช้เวลา ครึ่งชั่วโมงนะก็ค่อยๆขับไปวันนี้ วันศุกร์เอ้ยไม่ใช่ วันอังคาร รถก็ค่อนข้างเยอะ ช่วงเย็นนะ ไปกันต่อ
จะได้ไปแล้ววู้ฮู้เราก็จะไปถึงแล้วอีกสามนาทีวู้ฮู้
นี่เหรอ
ใช่
ที่เป็น
ใช่
ที่เป็นสีฟ้านั่นน่ะ
นี่เหรอ
ใช่
ใช่
เอาเอาผมไม่รู้แล้ว อ่าเข้ามาในเกาะลอยแล้วนะครับ ก็จะเป็นทาง ทางสำหรับกิจกรรมนะ ก็ขับรถระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าก็มี มีเด็กมีคนมาออกกำลังกาย มีเด็กเล่นกันอยู่นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาให้เข้าไป อันนี้ก็จะไปทางที่ สำหรับ จุดนอนของเรานะ ก็ขับผ่านสวนมาเลย ขับแบบช้าๆ ตรงนี้มีอะไร ร้านอาหาร ด้านซ้ายมือใช่ไหมครับ ไปตามเขาดู มีพื้นที่
ตอนนี้เราต้องถอยรถเข้ามานะคะ มาค่ะ เดินมา มา มา พอ พอ
แม่แอลล้อข้างซ้ายของพ่อหน่อยซ้ายของพ่อนะ
ใช่พอ พอ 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 หยุด มาทางนี้ โอเค โอเค หยุด หยุด เดินมา โอเค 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 พอ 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 พอ
นี่ครับบรรยากาศรถพี่หนุ่มจอดแบบนี้นะครับ นี่ กางออนนิ่งเรียบร้อย กางเก้าอี้ โต๊ะเก้าอี้เรียบร้อยพัดลมพร้อม แล้วก็ ชาร์จแบตเรียบร้อยครับ ตัวนี้มีที่เสียบปลั๊กด้วย นะ นี่เป็นไงแม่แหวน วิวดีไหมคะ
ดีมากค่ะ บรรยากาศดีสุดเลยค่ะ
บรรยากาศดีนะ
ใช่
อ่านี่ โอ้โห พี่หนุ่มก็จอดคันเดียวก็จะเต็มลานแล้ว เพราะว่าคันใหญ่มากดูนะ ลานก็จอดได้ไม่ไม่เยอะอะ สามคันเต็มที่แล้ว แต่ทางเข้าเล็กมากนะพี่หนุ่มก็ค่อยๆขยับขยับเข้ามา นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆ นี่ ให้ดูสนามเด็กเล่น ไปรอบๆนู้นได้เลย ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำห้องน้ำ ลาน มีลานสเก็ตนะครับ ตรงนี้ <coughs> มีลานสเก็ต ลาน โรลเลอร์เบลดนะ แล้วก็มีสเก็ตบอร์ด นี่ อ่า เด็กๆก็มาเล่นตรงนี้ โอ้ ดู นี่ลานสเก็ตบอร์ดเล่นท่านะ ก็ อากาศ โอเคนะ อากาศเย็นนะ ก็บรรยากาศดี ก็คือมี มีกิจกรรม extreme นะครับ กิจกรรม extreme ให้ทุกคน ได้มาเล่นกัน นี่เกาะลอย คำว่าเกาะลอย เด็กๆก็มีของเล่นนะ ร้านนี้ ตอนนี้ซินเวียกับน้องเฟียสนะมาเล่นกัน มันโอ้ยมันจะเวียนหัวไหมลูก เวียนหัวไหมครับ
ไม่มีไม่มี
ไม่เวียนหัวว้ายมัน มันเหวี่ยงเป็นวงกลมเลยนะ แล้วก็มี
ทำตัวไม่ทัน
โอ้โห
ทำตัว
ของเล่นเยอะมากเลย แล้วก็เด็กๆก็เยอะมากนะ วันนี้เราก็ มาอยู่นี่แล้วก็ไปจอดนอนอยู่ตรงนู้น นี่ เห็นไหมบ้านรถบ้านของเรานะ นี่แลนเซียมาพร้อมกับน้ำนะครับ โอ้โห
กินไหม
ไม่โอ้ขอบคุณครับ ขอกินนิดนึง
เราอะ
โอเค ขอบคุณครับ
กินไหม
โอ้โห เอา เอาน้ำมาให้พี่ให้น้องใช่ไหมลูก
ชนพี่ดูพี่ก่อน
ก็เอาวางไว้ตรงนี้ได้ลูก
เออมันคือต้นใจหมด
ไม่ปีนตรงนี้นะลูกตรงนี้เขาเป็นเสา
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ตื่นนอนแล้วเช้าแล้วก็พาเด็กๆไปออกกำลังกายแล้ว เล่น โรลเลอร์เบลดนะ บนรอบนี้ก็ก็เด็กก็เหนื่อยแล้วครับ ตอนนี้ ตัวตัวนี้มาสรุปให้ฟังตัวนี้ที่ จุดนอนของ เกาะลอยนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีพื้นที่สำหรับรถนอนรถ camping car อะไรประมาณนี้ครับ ก็จะ มีพื้นที่ได้ประมาณห้าคันนะ ตอนนี้พี่หนุ่มวันนี้พี่หนุ่มมาจอดแล้วก็จะมีเพื่อนร่วม ลานอีกสอง สองคันนะครับ รวมทั้งหมดเป็นสามคันนะ บรรยากาศดีนะครับ ตอนเช้ามาแบบ วันนี้ทะเลนิ่งมากๆเลยนะ ตอนนี้ค่ามาจอดที่ลานนี้ คันละนะสามร้อยบาท ก็พี่หนุ่มมาห้าคนนะ ทั้งหมดเขาก็ไม่ได้คิดเป็นค่าหัวนะครับ คิดเป็นคัน ตอนนี้ก็สามารถใช้ไฟ ไฟของทางลานได้ มี มีไฟให้ นี่ <laughs> เป็นไงคะ เหนื่อยไหมคะ อ่า เดี๋ยวพาไปสำรวจ พื้นที่ต่อไปนะคะ นี่ พี่หนุ่มก็จอดตำแหน่ง
ตำแหน่งของตัวเอง
ตำ ตำแหน่งนี้ตำแหน่งริม มีรถตู้
รถตู้รถ
รถรถนอน
รถนอนรถบ้าน
อ่าเดี๋ยวให้ดู มีรถตู้รถนอนแล้วก็รถบ้านนะ
รถตู้ ใช่แล้ว
แต่
รถบ้าน
คันของพี่หนุ่มจอดคันเดียวก็เกือบเต็มแล้วนะ <laughs> ก็ก็ได้อีกสองคันอีก ก็ต้องต่อต่อแถวต่อต่อแถวกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างเล็กนะ แล้วก็ด้าน ด้านนู้นก็จะเป็นห้องน้ำนะพาไปดูห้องน้ำกัน ด้านนู้นห้องน้ำ
ถึงห้องน้ำที่
อ่างนะคะ ทางเข้านะคะ อันนี้จะเป็นอ่างล้างหน้าล้างมือ เป็น ชักโครกนะห้องน้ำสะอาดนะคะ เป็นห้องอาบน้ำ มีฝักบัวแบบนี้
ตอนนี้มีร้านติ่มซำนะครับ ขุนฮะเฮงนะเดี๋ยววันนี้เรามากิน กาแฟร้านนี้ กัน คนเยอะมากตอนนี้ตอนเช้าอยู่คนเยอะมากเลย นะ
ใช่ไหม
ร้านนี้นะคะจะเป็นร้านบริการตัวเองค่ะ แล้วก็ไปหยิบติ่มซำนะคะ เราจะเอาโจ๊กแล้วก็ไปบอกกับเจ้าหน้าที่ได้
อ๋อ นี่นะครับโอ้โห อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย
ทุกอย่างสามสิบบาทเราจะเลือกได้ทุกอย่างจะเป็นซาลาเปาหมั่นโถ
สามสิบบาททุกอย่าง
ใช่ค่ะทุกอย่างสามสิบ
อ๋อหยิบไปแล้วก็ไปให้เขาเวฟให้ใช่ไหม
ไปให้เขานึ่งให้
อ๋อให้หนึ่ง <laughs>
เสานะคะ
โอ้มีเยอะเยอะมากเลย เก๋าเห็ดหอม โอ้ของ
ชิปูวะ ดอกไม้ฝรั่ง
ของกินเยอะมาก
แต่สับปะรดที่ชอบ
เอาไปให้เขาแล้วไงต่อ
ที่ชอบ
มีโจ๊กไงเอาโจ๊กให้ลูกกิน เอาไหม
ค่ะเราจะไปเลือกอาหารในตู้นะคะ จะเอาติ่มซำเอาอะไร อะไรเปิดตู้ได้เลย
พี่ตีนเอาอะไรครับลูก
เอาปลา
เอาฝั่งนี้ค่ะ
เอาฮะเก๋าให้พ่อหนึ่งชิ้นอ่ะ เพชรหยิบฮะเก๋าอย่างงี้ อ่ะหยิบไปใส่ถาดให้แม่ ระวังหกนะ อ่ะ เอาไว้ใส่ถาดให้แม่ เอาขนมจีบหมูกุ้งด้วย
ซาลาเปา
นี่ ชิม เอาซาลาเปาไหมคะ คนหยิบนะครับ
อันนี้จะเป็นทูโทนชิชิชามุนะคะ เอาอีกไหมคะ
เอาอะไร
มีซาลาเปาไหมซาลาเปา
ซาลาเปาไปลูก
ไม่กินซาลาเปาหมูสับ หมูสับสีชมพูนี่ค่ะ มีไส้ครีมนะ
คืออะไรอ่ะ แต่ละดาว
อ่า
แต่ละปอใช่ มีนี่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 หมูสับ
อ่า
คืออะไร
เราเลือกเสร็จแล้วเราก็ไปจ่ายเงิน นี่กาแฟ ไข่ลวกนะแล้วปลาตั้งโก ว้าวนี่โจ๊กมาแล้วโจ๊กให้เด็กๆอ่า
ค่ะ ว้าว
นี่เดี๋ยวรอฮะเก๋า
คุณค่ะพี่
เดี๋ยวรอฮะเก๋าคุณแม่กินไปแล้วฮ่าฮ่า
ค่ะกินไปแล้วไม่เห็น
กับ
นมปุ้งต้นยิมกับขนมปังไม่ใช่เหรอ
ปลาต้องโกก็กินได้
โก อร่อยมาก
เหรอ
เฮ้ยไม่เห็นเหรอ
โอ้ยร้อน
ร้อนนี่เขาเพิ่งทอดมา พี่ตินจ๋า โอเค
เนี่ยโจ๊กไม่ร้อน
แม่จ๋า มาดูอาหารที่เราสั่งเต็มโต๊ะ <laughs> มื้อนี้เต็มโต๊ะครับ อ่ะกินข้าวก่อนโอเค บ๊ายบาย
มันจะกินหมึกกับพ่อ
บ๊ายบาย
<chuckles> ค่ะ ขอบคุณค่ะ <chuckles>
ไปไหนต่อคะเนี่ย
มันจะกลับบ้านเลยค่ะ
อยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่กรุงเทพนี่เองค่ะพี่ ไม่ไกลค่ะ <chuckles>
ตอนนี้ก็ขับรถถอยไปถอยมานะครับ สรุปก็ ออกไม่ได้ ต้องให้เขามาขยับให้ ต้องขอบคุณพี่ๆด้วย ขยับรถให้กันสองคันนะ ระหว่างที่เขานั่ง นั่งกินกาแฟนะ ยามเช้านะครับ
ตอนนี้พี่ๆช่วยกันถอยรถให้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ พี่ขอบคุณค่ะ
รถสวยมากเลยนะครับ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
เท่าไหร่ครับนี่กี่ล้าน
อ๋อ <chuckles> ไม่รู้เหมือนกัน <chuckles> พี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เข้าใจมาก ได้ค่ะ ไปได้เลยค่ะ ไม่ได้มา
น่าจะสบายเลย
พี่ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะตอนนี้กำลังอยู่ตรงทางออกนะ ของเกาะลอยนะครับ ตัวนี้ก็คือทางแคบมากนะ เมื่อกี้ต้องให้พี่เขาขยับรถให้นะ ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ขยับรถให้ ถ้าถ้าไม่ขยับออกในออกไม่ได้นะครับ ดูดูทาง <laughs> ทางแบบพอดีคันน่ะรถกระบะพอดีคันนะ แต่อันนี้รถไซส์ใหญ่นิดนึงนะ ก็แนวนี้แนวนี้ ก็อ่ะเดี๋ยวขอจบคลิปของมานอนแคมปิ้งเกาะลอยนะ ก็วันนี้ก็สนุกมากๆ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆครับเอ่อบรรยากาศดีทะลงทะเลนี่คลื่นไม่แรง ลมสงบนิ่งมากๆ เมื่อคืนก็ท้องฟ้าโปร่งนะ เห็นดาวเห็นพระจันทร์สวยงามมากนะครับ ใครถ้ามาก็จองมาได้นะครับ จองนี้ที่นี่ค่ากลางแค่ สามร้อย บาทนะต่อคันนะ เชิญเชิญบรรยากาศดีกิจกรรมสนุกมากมายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ